คนกำลังเริ่มเล่นน้ำ อันนี้คือเขามาเรียน มาเรียน ทางพุ้นก็สิเป็น โอ้ คนกำลังหลาย ป๊าด ปานมดพี่น้องเอ๋ย ปานมดพุ้นน่ะ เต็มชายหาดอยู่ ลงเล่นน้ำพุ้นน่ะ ฝรั่งเขามักแดดมักน้ำดีๆ เด้ โอ้ เราจะแพนกล้องช้าๆ แพนไวๆ หลายคักเนาะ น้ำทะเล มาทะเล บ่เคยเล่นน้ำทะเลก็คักคือผานี่ล่ะ อันนี้คือเรียนเด้ ซูมมัน อยู่นี่มันจะมีมหาวิทยาลัยอยู่เนาะ มันก็เลยมีคนวัยรุ่นหลาย มหาวิทยาลัยบักใหญ่เลยแหละ ขี่อันนั้นผ่านมาถ่ายบ่ถ่าย